ชุดมินินะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี บ่าวพัดซาวด์วันนี้ โรงงาน โรงงานที่ยิมให้ ทีมงานครับ ยิมนาติก ที่ ชุด สองคูณสองครับ ชุดเก่าชุดเดิม ใช้มีมีการโต้นะครับเด้อ ชุดเก่าแหละครับ ไม้กับ ซี เอ็น ซี ไม่ใช่ power ตัวเดียวครับ เล่นสองทาง เล่นง่ายๆครับ วันนี้โรงงานยิมของเพิ่น เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัว นะครับชุดนี้
และเป็นเธอคนเดิม
สองสองคูณสองครับ
ทุกเวลา
ยิมบาซา อีเอ็นเอ็มยโสธรครับ อยู่ในเมืองนะครับวันนี้ โอ้ยไทย เสียงให้ฟังอีกครับมัน